พุ่งออกไปลูกถอยถอยกับมาออถอยกับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองม่พุ่งไปไม่ใช่การพุ่งไปลูกุกอย่างถอยและจะมาด้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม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 ลูกถอยกับมาไม่ใช่พุ่งไปแต่สามารถพร้อมกันได้ทุกอย่างลูก ตัอย่างเลยลูกถอยกลับมาไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองถอยกลับมาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม้ในไม,ไม,ไม้ลูกพร้องกันอย่าพุ่งไปเพ่งไปเป็นปัญหาหมดตาหูเนี่ยมันเปิดเชื่อมไว้อยู่แล้วมัเออ เชื่อมอยู่แล้วอิจอตอนะเนี่ยมันเชื่อมอยู่แล้วลูกเราไม่ต้องไปซ้อนเข้าไปอกีกแค่ถอยกลับมาดิสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม้ไม่ไหม้พร้อมกันทุกอย่างเท่านั้นแหละมันจะดับล่างพมกันทั้งหมดไม่ใช่แบบให้แบบพุ่งไปพุ่งไปอย่างนงี้มันวิบากปัญหาวิบากมันออกไปด้วยเลยใช้ไม่ได้ตอนนั้นน่ะมันจะนำทานมันจะยี้เอาภาพภูมิพรยี้เอาเลย จอจ้าได้เนี่ยถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยนะถอยกลับมาสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม,ไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็เอาไม่เอามันก็ถอยกลับมามันเจอจ้าแบบไม่มีขอบเขตได้ตลอดเวลาไม่ใช่ไม่มีขอบเขตแบบไปทะเยอทะยานไปกระเสือกกระสนไปอ้อย่างนั้นนะ่ะอมืมันเป็นโมฆะเออ แล้วไม่ใช่ส่งตัวเพ่งด้วยไม่ใช่ส่งตัวเพ่งกระจายออกอีกไม่ใช่ส่งกระจายออกเลยสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็เอาไม่เอากระจายออกจะตัวรู้ตัวเห็นกระจายออกไปพร้อมโลกพราอมเห็นนั่นแหละโลกสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็เอาไม่เอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่เนื่องด้วยอะไรเลยนะมันมีเนื่องด้วยอะไรเลยไงลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไมมไม่ไหมสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอามันจะได้ล้างขอบล้างเขตให้ก็พร้อมกันเหมือนเดิมอิยตนะมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนอกในทุกอย่างไม่ต้องทยายาในการโปรดไม่ต้องกระเสือกกระสนในการโปรดอะไรไลูกอยากไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเอง ตายตัวจำลองทรงอยู่ให้เนตุการครอบครองเหวนตัวจำลองทรงอยู่เนการณ์สวัสดีรมคาญลูกอย่างอะถอยกับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง ก็อถอยเองนะเพราะไม่มียางั็ถอยไม่ถอย,อถอย,ถอยจะไม่มีความเกลียดล่างกันเองไม่เกลียดยาจะไม่มีความเกลียด ไปยังไงไม่พร้อมกันหลอกโลกมันต้องถอยอกลับมาด้วยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไ่ล้างตัวซ้อนล้างตัวซ้อนมันจริงจะไม่มีขอบเขตเพราะมันไป